ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ คุณผู้ชม รอรับข่าวดีค่ะ ในส่วนของการเติมเงินจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐ ในเดือนตุลาคมนี้ถึง สาม เด้งบางรายการกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ก่อนอื่นต้องร่วมแสดงความยินดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ที่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในการเติมเงินนะคะ ผ่านโครงการคนละครึ่งพาสใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ เติมให้ทั้งหมด สอง เดือนของเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคม เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ บวกของเดิมที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว สามร้อย บาท ก็จะได้ใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอนตรงเข้าบัญชีไม่ต้องลงทะเบียนใช้จ่ายแบบจุกๆเลยนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งก็มีการอนุมัติออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาสำหรับผู้สูงอายุท่านไหนนะคะ ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ต้องมาลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการหรือในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ รอกดยืนยันสิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นการจ่ายเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้สูงอายุที่โอนเงินไม่สำเร็จค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินย้อนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาทตามเกณฑ์อายุ รอบเก็บตกรอบตกหล่น ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะค่ะคุณผู้ชม สาม รายการที่จะมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุร่วมแสดงความยินดีด้วยคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ